และอีกสิ่งหนึ่งที่ ถ้าว่า สิมาเป็นเขยลาวต้องฮับให้ไล่เนาะ ฮับให้ไล่หยังก็คือ สบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ อ่าหลายคนขอมาให้น้องต่ายอ่ามาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแบบว่าถ้าคนไทยมาลาวมาอยู่ลาวหรือว่ามาอยู่เฮือนของคนลาวมาพักที่บ้านนะพี่น้องแต่ว่าถ้าคนไทยมาพักที่บ้านคนลาวกองหลอนจะมาบุญบ่อ่าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเด้อพี่น้องก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของน้องต่ายในเด้อ อ่า มาเดิมเลยเนาะพี่น้อง อ่าก็คือเนาะ มีหลายคนขอมาว่าให้น้องต่ายมาตอบเดี๋ยวน้องต่ายสิมาตอบอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ว่า น้องต่ายเคยเห็นเนาะเคยเห็นแบบว่า คนไทยคนข้างบ้านเนี่ยพี่น้องแบบเพิ่นได้ อ่าเพื่อนบ้านมาซั่นๆเนาะเพิ่นได้สามีเป็นคนไทย และ อ่าเพิ่นพาสามีเพิ่นมาบ้านนะพี่น้องโอ้อย่าพาว่าเดินทางดีๆก่อนมาลักถ่ายคลิปอยู่ อันนี้อยู่บ่อน อยู่บ่อนไอ้เอิกเนาะแต่ว่าไอ้เอิก ไอ้เอิกเราไปจีบสาว <laughs> มีคมแฝดทำอันนี้ก็คือคมแฝดซ้ายร้อนเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือคมแฝดซ้ายร้อนเนาะ อ่า กาเนาะ สำหรับ อันนี้น้องต่ายก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นทุกบ้านหรือบ่มันสิเป็นทุกหมู่บ้านหรือบ่เนาะ อ่า น้องต่ายเคยเห็นเพื่อนบ้านเพิ่นได้สามีเป็นคนไทยพี่น้องเพิ่นได้สามีเป็นคนไทยแล้วบัดนี้เพิ่นพาสามีเพิ่นมาบ้านนะเนาะ เพื่อนก็ใกล้ๆกันเนาะตอนนั้นเพื่อนใกล้ๆกันน้องต่ายก็บ่ได้เห็นกองหลอน บ่ได้เห็นกองหลอนหรือว่าบ่ได้เห็นนายบ้านมาบุญเด้อขอแต่ว่ามาแบบว่าถูกต้องตามกฎหมายนะทุกคน ถูกต้องตามกฎหมายก็คือมีบัตรเนาะมีบัตรอ่าบัตรผ่านแดนหรือว่าบัตรอ่าบัตรประจำตัวบัตรสปอร์ตนี่นะมั้ง บัตรสปอร์ตก็คืออ่าพาสปอร์ตเนาะพี่น้องพาสปอร์ตเพิ่นก็มากวดมาเช็คเบิ่งแล้วก็บ่ได้เอาเงินบ่ได้เอาคำนำอีกเนาะสำหรับบ้านน้องต่ายน้องต่ายเคยเห็นเนาะ แต่ว่าบ้านอื่นน้องต่ายบ่ฮู้ ก็คือคนหลายคนก็ว่าถ้าว่าคนไทยมา อ่ามาพักมาอาศัยอยู่เฮือนคนลาวเนาะ <laughs> น้องต่ายก็เห็น เอฟ ซี เพิ่นโทรมาว่าอยากมาพักมา มาพักบ้านน้องต่ายว่าย่านกองหลอน หรือว่าย่านนายบ้านสิมาบุญบ่เกี่ยวเด้อพี่น้องเพิ่นบ่มาบุญเนาะ อันนี้น้องต่ายกะรับประกันเด้อแม่นเพิ่นบ่มาบุญโอ้ยคันหลังเว้ย พอเป็นหมดน้ำ อันนี้น้องต่ายกะรับประกันเด้อเพิ่นบ่มาบุญแน่นอนถ้าว่ามาเที่ยวมาอันนั้น แต่ว่าถ้าว่ามาแล้วสร้างความเดือดร้อนก็คือมาขามาตีนี่ก็ <laughs> อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะแต่ถ้าว่ามาเด่นมาหัวมามาเที่ยวนี่แม่นเพิ่นจะบ่เฮ็ดหยังเด้อสำหรับหมู่บ้านบ้านน้องต่ายเนาะ และเพิ่นว่า ย่านแบบว่า <laughs> เขาไทยเงินไทยหยังอันนี้น้องต่ายบ่ฮู้เนาะตามระเบียบกฎหมายแต่ว่า อันนี้แม่นสำหรับหมู่บ้านซื่อๆเด้อถ้าไผอยากมาเด่นก็ยินดีต้อนรับเด้อจ้า บ่มีอ่ากองหลอนมาบุญแน่นอนแล้วก็บ่มีนายบ้านมาบุญเอาเงินเอาคำแน่นอนเด้ออันนี้น้องต่ายก็รับประกันเด้อจ้า อ่ามีแต่พุ่นแหละเพิ่นก็ เพิ่นก็ ถามว่ามาเป็นเคยเนาะเออถามว่ามาเป็นเคยอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง มาเป็นเคยนี่ก็สิได้เสียเงินเสียเงินอีหยังหูบ่พี่น้องเสียเงินจดชื่อเขาสำมะโนครัว จดชื่อเขาสำมะโนครัวแบบว่าย้ายมาอยู่ครอบครัวนะมาเป็นครอบครัวเดียวกันเข้าใจบ่ แบบว่าย้ายเอาอ่าสามีคนไทยแหละเนาะ มาเขามาอยู่ เขาทะเบียนบ้านเอาง่ายๆคือเอาชื่อเขาทะเบียนบ้านแน่นอนว่าต้องได้เสียเงินแต่ว่าเสียบ่หลายดอกพี่น้อง เสียบ่หลายปานใดดอกเนาะ ประมาณถ้าว่าเป็นเงินบาทก็ประมาณ ห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งนี่แหละเอาเขาทะเบียนบ้านเอามีชื่อมีหยังให้มันถูกต้องหั้นนะเพื่อคนคนนี้สิมีชื่อในสำมะโนครัวถ้าว่าบ้านน้องต่ายเขาเอิ้นสำมะโนครัวเนาะพี่น้อง และ เซ็นชื่อเซ็นหยังกันคักแน่เนาะแบบว่า เป็นเคยเป็นเคยเฮือนนี่หรือว่าเฮือนนี่เนาะ แบบว่าเอาง่ายๆก็ย้ายชื่อเขามาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะมาจดสิปึ้มสำมะโนครัวนี่หรือว่าย้ายเขาทะเบียนบ้านคือเขาเว้านั่นน่ะเนาะ ก็ได้เสียเงินค่าเพราะว่าจำตาค่าเพิ่นย้ายยกย้าย ยกย้ายให้และถ้าว่ามี อ่า มีอิหยังมาบุญก็สามารถไป แจ้งนายบ้านได้เนาะ อันนี้ก็คือ กฎระเบียบบ้านน้องต่ายเด้อพี่น้อง สิไปไทยไปลาวนี่เราต้องไปผ่านนายบ้านก่อนเพื่อให้เพิ่นเซ็นให้เนาะเซ็นใบ อนุญาตและเราก็สิไปทำพาสปอร์ตหรือว่า อ่า เอ็ม โอ ยู เนาะเพื่อสิไปพู้นไปประเทศ ที่หลายๆคนฝันเนาะประเทศที่หลายๆคนฝันที่มันสวยงามแหละไผก็อยากไปประเทศที่ มีความเจริญนะพี่น้องอันนี้ประเทศประเทศลาวนี่ก็มีความเจริญคือกันอยู่ในเมืองเนาะแต่ว่าแถวชนบทเฮาก็คือกันนั่นแหละพี่น้องถ้าว่าแถวชนบทแถวใดก็ อ่าถ้าไผอยากมาเที่ยวก็ยินดีต้อนรับเด้อจ้า บ่มีตำรวจบ่มีกองร้อนบ่มีนายบ้านมาวุ่นแน่นอนเนาะถ้าว่ามาอย่างถูกต้อง บ่ต้องย้าน อันนี้น้องต่ายก็รับประกันให้เด้อจ้า มีหลายคนเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทักมาถามนี่ว่าพี่อยากไปเยี่ยมน้องต่าย อันนี้กองหลอนจะมา กองหลอนจะมาจับพี่ไหม นายบ้านจะมาจับพี่ไหม ไม่จับเด้อ น้องต่ายก็เคยเห็นคนมาเที่ยวหลายอยู่เนาะ บางคนเพิ่นก็มาเที่ยวเพิ่นก็บ่อยากพักในบ้านหั้นนะเพิ่นบ่อยากพักในบ้านเพราะว่าเพิ่นก็ไปนอนอยู่ อ่าแถวโรงแรมหรือว่าแถวคอนโดเนาะพี่น้องคอนโดแถวในเมืองพุ่นน่ะมันก็บ่ไกลจากอันนี้ปานใดขี่รถไปเนาะถ้าผู้ใดมีรถ นี่แหละเนาะน้องต่ายก็สิมาตอบให้ ส่ำนี้เนาะพี่น้อง แต่น้องต่ายบ่ฮู้ว่าถ้าว่าสาวลาวไปเป็นสะใภ้ไทย <laughs> สิเข้าทะเบียนบ้านได้แนวใดเนาะสิใช้เงินหลายส่ำใดอันนี้ก็บ่ฮู้เด้อ มีแต่ว่าฮู้แต่ว่าถ้าเคย เคยไทยเคยถ้าคนไทยมาเป็นเขยลาวนี่แน่นอนว่าต้องจดชื่อเข้าทะเบียนบ้าน เข้าสำมะโนครัวเนาะเพื่อ อ่าแจ้งชื่อในหมู่บ้านนั่นนะพี่น้อง นี่แหละเนาะ ความพันไผหลายๆคนก็อยากเป็นอยู่สะใภ้ไทย <laughs> โอ้เฮ็ดผมหลายผมเสียพี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนนี้น้องต่ายก็คือสิได้ไปประเทศไทยอีกแล้วเด้อ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเดือนใดเนาะเพราะว่า มีอ้ายคนหนึ่งเพิ่นว่า สิพาไปเที่ยวเป็นอ้ายเนาะเป็นพี่ชายพี่น้องเพิ่นสิพาไปเที่ยวจักแม่นบ่แม่นนะ ท่าอยู่ และอีกสิ่งหนึ่งที่ ถ้าว่า สิมาเป็นเขยลาวต้องรับให้ไล่เนาะ รับให้ไล่หยังก็คือ นี่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้เป็นเนาะต้องทำนาให้เป็นเด้อ ถ้าว่าอยากเป็นเขยลาว ถ้าทำนาบ่เป็นนี่ บ่เอา <laughs> เพราะว่าเออ เอาอยู่แต่ว่าถ้าคนบ่มีให้บ่มีนาเอาอยู่ ถ้าว่าลำนาบ่เป็นนี่ ย่านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่เอาหั่นนะเพราะว่า นี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะพี่น้อง น้องต่ายนี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอันนี้เปรียบเทียบน้องต่ายซื่อๆเลย บ่ได้ว่าคนอื่นเลย นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือไร่นาตะกะเด้อจ้าไร่นาตะกะเขาน้ำถามปลา นี่เนาะ นุ่งเสื้อลำแสงมางามแท้เดดาขอจับเบิ่งแน่ขวัญตาน้องซื้อมาราคาเท่าไรจับเสื้อดอกน้องอันนี้ก็เป็นกกขามเด้อจ้ากกขามหน้าน้องตาเนาะขาตั้งกล่องตัวนี้สั่นเว้ยโอ้อ่าตัวหนึ่งหนูแก้วเอาเมื่อเนาะอย่าลืมไปติดตามส่องน้องสาวเนี่ยเด้อน้องแก้วสาวลาวเพิ่นเปิดส่องนะพี่น้องขาตั้งกล่องตัวนี้สั่นตัวหนึ่งให้เพิ่นนะเนาะต้นบ่สั่นเอาให้เพิ่นนะขอโทษขออภัยนำความกล่องสั่นเด้อเนาะอันนี้ก็เป็นขอกเป็ดเก็บไข่คู่มือเลยพี่น้องนี่ต้นมะขามต้นมะขามก็มีเด้อโอ้เป็ดก็ได้น้องเป็ดไหนเป็ดกับไก่ตีกันอะนะเป๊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 ะโอ้เอาเป็ดนี่ตีไก่ได้ปะวะเป๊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 ะสู้สู้เป๊ะนี่เนาะเขากันนะกำลังเคี้ยวยังนอนออกใจไปหาเก็บหอยจูบเอาคู่ลงไหมเนี่ยเอาคู่ไอ้เนี่ยเอาคู่เอาคู่ลงไปถ่ายคลิปคอกเป็ดคอกไก่นี่แหละบรรยากาศแถวทงไห่ทงหน้ากันนะพี่น้องเอ้ยสบายใจมีไผอยากมาเป็นเคยละอยู่บ่ลำบากเด้อจ้าลำบากเลยเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าได้จ้าคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินข้าวเด้นี่แหละเนาะมีแต่ว่าพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกายเด้อขอบใจขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเด้อบ๊ายบาย